สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็พบกับรายการ KBZ TV นะฮะ วันนี้ผมก็จะมา cast game Line Ranger นะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการหาวิธีหาเพชรนะฮะ แล้วก็วิธีเก็บเงินนะฮะ โดยไม่ต้องปั๊มหรือไม่ต้อง loot เลยนะฮะ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็เงินไม่เยอะเพชรไม่เยอะหรอกครับ เพราะผมเพิ่งเล่นใหม่ ก็วิธีแรกหาเพชรนะฮะก็คือการอัปเกรดให้เป็นหัวหน้าครับนี่ครับ มันก็จะได้ตัวละห้าเพชรห้าเพชรนะฮะ คุณลองคิดดูว่าคุณเก็บหมด คุณก็จะได้เยอะ ต่อไปเป็น special นะฮะ อันนี้ก็จะได้ห้าเพชรเหมือนกันห้าคูณสิบเจ็ดนะฮะ ถ้าคุณเก็บครบก็จะได้เยอะเหมือนกัน ต่อไปวิธีที่สามเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ คืออันไหนนะอ๋อคือ level up นะฮะ เมื่อคุณ level up ปุ๊บ คุณก็จะได้ได้เพชรครั้งละเท่าไหร่นะเออเป็นเลเวลธรรมดาได้ได้ครั้งละสามแต่เป็น master ก็จะได้ครั้งละห้า super master นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่เคยถึงเวลถึงนะสักที เดี๋ยวต้องลองไปถามก่อนแล้วค่อยถามทีหลังครับ ผมก็รู้แค่นี้ แล้วก็วิธีหาเงินนะฮะ กับวิธีปั๊มเวล ก็คุณก็เคยทราบกันมาดีแบบว่ามี step พิเศษมาใหม่นะฮะ นี่นะครับ ถ้าคุณไม่อยากเสียของเลยคุณก็เล่นด่านนะครับ หนึ่ง หนึ่งเนี่ยครับ หนึ่งถึงสามอะฮะ ถึงสาม พอคุณมาอยากได้ของเงี้ยฮะแต่เสียของหน่อยก็คุณก็ต้องยอมแบบว่า ด่านไกลๆหน่อยของก็จะโหดอย่างด่านบอสเนี่ยฮะแม้ได้แก่เจ้าสำราญ ได้ซุปเปอร์ลีโอนาร์ดหกดาวได้น้ำยา Dark Magic Poison นี่อะไรประมาณนี้นี่บอสก็ได้เลเน่นะฮะบอสได้ซอนอันนี้ก็จะได้ Princess Alice โอเคนะฮะ บอสนี้ก็จะได้บอสฝึกหัดเหมือนกันนะ บอสนี้ก็จะได้ Master Gem คือเทพอะไรนะ อะไรวรยุทธ์อะไรประมาณนี้ฮะ ผมก็จำชื่อไม่ได้ แล้วก็น้ำยา ranger นะฮะ เขาใช้อัปเกรดหลายตัวเหมือนกัน โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะได้อ๋อบอกไปแล้ว นี่นะฮะ เป็นอีเวนต์ใหม่ ของก็จะเยอะกว่าพวกนี้นะฮะ พวกนี้เป็นด่านธรรมดานะฮะ โอเคนะครับ ก็จะได้สมมติผมจะลองเล่นด่านนี้เราไม่ต้องใช้ของครับ เพื่อนไม่ใช้ครับ ผ่านฉลุยครับคนเวลเยอะจริงๆนะฮะ พอเวลเยอะก็ไปเล่นด่านสามด่านสี่ด่านห้าอะไรประมาณนี้ แต่ผมแนะนำไม่ให้ใช้ของนะฮะมันก็จะเปลือง เพราะ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนนะฮะ ผมจะไม่ใช้ครับ นี่ครับผมจะส่งบาร์เทนเดอร์ไปก่อนเป็นตัวแท้งข้างหน้าแล้วก็บาร์กังฟูนะฮะไว้สเปซฮะ นี่ครับ แล้วก็เจมเจ้าชายนะฮะ กังฟู นะฮะ อ่าส่งเจมเจ้าชายมาช่วยครับ ตัวผมกล้าครับ ไม่ค่อยมีอะไรดีอะผมอะ อันนี้ผมก็เปิดร้อยห้าสิบเพชรได้นะฮะ ไม่ได้เปิดสามสิบเพชรได้เลย เออเบลล่านะฮะเบลล่า อย่างที่เห็นนะตังก็จะเพิ่มมานะฮะจากเท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ดู พอคุณได้วัตถุดิบเนี่ยฮะคุณก็จะเอามาสมมติมาอัปเกรดอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็มีอ๋อมีวิธีหนึ่งเก็บเพชรนะฮะ ก็รู้ๆกันอยู่ คือการ battle นะฮะ นี่ครับ คุณก็เข้ามาเล่นคุณได้แล้วสมมติวันจันทร์นะครับมันจะเป็นการวันรีเซ็ต คือคุณเล่นสักตาหนึ่งติดอันดับเนี่ยฮะ เนี่ยหนึ่งหมื่นอะไรประมาณเนี้ยอันดับสุดท้ายเนี่ยอ่า พอวันจันทร์ปุ๊บคุณก็ได้ยี่สิบเพชรฟรีนะฮะ สมมติคุณตื่นหนึ่งในสามเนี่ยฮะคุณก็ได้พันเพชรนะฮะ ก็สบายฮะ แต่คุณผมว่า คือยังไงอะ คุณดูตัวนะฮะที่หนึ่งนะฮะ เขาโหดแล้วนะฮะที่สองนะครับ งานที่สอง ที่สามครับ ผมว่าผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะโอ้โหโหดขนาดนี้ โอเคนะครับ ก็สำหรับ เอ่อ ไอ ดี line ผมนะครับผมจะทิ้งไว้สอง ไอ ดี นะครับ อีก ไอ ดี ไอ ดี ผมนี่จะเป็น ไอ ดี นี้นะฮะ ผมเอาให้ดู ไหนนะนี่นี่ นี่ ไอ ดี ผมอีก ไอ ดี หนึ่งนะฮะ อันนี้คือชื่อ Channel เก่าเอ้ย Channel เก่านะฮะ บี ซี จี Channel เออถ้าอยากได้เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี line ไว้นะฮะ อ่ามันอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษที ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ